กราบเรียนพระครูประหลัดหนูมีเรื่องมีคำถามเรื่องจิตค่ะเวลานั่งกรรมฐานบางครั้งรับรู้ว่าจิตส่งออกไปคิดเรื่องต่างๆรู้จิตรู้ความคิดของผู้อื่นและทำให้เกิด สังขารการปรุงแต่งนั่นแหละ ถึงบอกว่าถ้าคุณไม่สงบ จิตไม่อยู่เหนืออารมณ์คุณจะมีอารมณ์อย่างเงี้ย มันก็จะไปมีอารมณ์ร่วม ถ้าจิตอยู่เหนืออารมณ์ก็คือเขานั่นแต่อันเนี้ยมันจะต้อง บวกของเก่าเดี๋ยวก็คือของเก่าผ่านเหมือนกับ พระโพธิสัตว์ ของเก่าพอมาแล้วก็มันจะมีเส้นทางแนวทางพระองค์จะเป็นพระพุทธเจ้า ดังนั้นไอ้เรื่องที่ ไม่เป็นกุศลเนี่ยพระองค์ก็ตัดทิ้งโดยนิสัยเลย นะครับ ทางโลกทางธรรมพระองค์ชัดเจนนะแล้วก็ฝึก สะสม บุญวาสนาบารมีพอเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณก็ได้เป็น เป็นพระพุทธเจ้ามีเงื่อนไขสองข้อคือได้เกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า แล้วในร่วมสมัยนั้นพระพุทธเจ้าองค์นั้นทักว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า มีเงื่อนไขกันอย่างนั้นต้องเวียนว่ายตายเกิดกันมาจนกว่าจะเจอพระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าทัก ยากว่ายากเป้าหมายยากมากนะครับ พุทธภูมิปรารถนาพุทธภูมิ นะครับ แล้วในเรื่องว่ารับรู้จิตนั้นเพราะทฤษฎีทางโลกมันเยอะขนบธรรมเนียมประเพณี คือมันเปลี่ยนไปแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วบางเรื่องเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงอะไรครับแม้แต่พระวินัย บางข้อก็ใช้ไม่ได้แล้วเพราะพูดถึงภิกษุณี แต่ภิกษุณีหมดแล้วบางข้อไม่มีแต่เรายกไว้ว่าเป็น เป็นต้นฉบับของ มีที่มาที่ไปอ่ะมันจะได้สืบสาวเป็น เป็นประวัติศาสตร์ ในการศึกษา บางข้อไม่มีแล้วนะครับเพราะพระภิกษุณีไม่มี นะครับ พระเนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อถ้าเผื่อยังนับอยู่เนี่ย อาจจะไม่ถึงเนี่ย นะครับคือคือแต่ต้องถือไว้เพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ เราสาวกว่าสาวเหตุสาวเหตุได้ ไอ้เรื่องรู้ความคิดคนอื่นรู้อะไรคุณ บอกได้เลยว่ามันทำให้คุณเสียเวลา แทนที่คุณจะมามองตัวเองและพัฒนาอย่างที่เทศวันนี้ นะครับคุณมองตัวเองแล้วก็พัฒนาคนอื่นก็ช่วยได้ก็ช่วย นะครับคือต้องดูว่ามีพระคุณก่อน ถ้าช่วยคนแรกเลยคุณจะได้ไม่ต้องเครียดคือ เขามีบุญคุณมีพระมีพระคุณกับคุณไหม ลาธพราหมณ์จะบวชตอนแก่ไม่มีพระที่ไหนบวชให้เลย นะครับ อยากบวชตอนแก่แล้วอะ ลาธพราหมณ์ ปรากฏว่ามีองค์เดียวที่บอกพระพุทธเจ้าบอก พระองค์ถามว่าลาธพราหมณ์คนนี้มีบุญคุณกับสงฆ์ไหม มีบุญคุณกับพระองค์ไหนบ้าง พระองค์ถามนะครับ ปรากฏว่าพระทุกองค์บอกไม่มีไม่เคยไม่รู้จัก ไม่ได้เคยอะไรกันเลย ไม่ได้เคยเกื้อหนุนกันเลยแต่มีองค์เดียวที่มาบอกคือพระสารีบุตร นึกขึ้นได้ว่าลาธพราหมณ์เคยใส่บาตรให้ทัพพีหนึ่ง ดังนั้นเวลาคุณจะช่วยคนคุณต้องดูว่าเขาช่วยอะไรคุณมาก่อนไหม ข้อนี้คุณง่ายคุณตัดใจได้เลยครับไม่ใช่เดี๋ยวคุณก็กลายเป็น เหยื่อของ คอลเซ็นเตอร์ มันหลอกซะจนแบบเนียนอ่ะ ไม่รู้จักเลยโทรมาเนี่ยถ้าคุณลึกข้อนี้เฮ้ยไม่มีบุญคุณไม่รู้จักไม่อะไรเลยตัดทิ้งไปได้เลย นะครับเอาข้อนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ ดังนั้นความรู้คุณไม่ต้องรู้มากหรอกครับแล้วคุณมาดูตัวเอง พัฒนาตัวเองเศรษฐกิจกับสังคมหรือรักษางานรักษาแล้วก็ว่าไปการเมืองไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เปลี่ยน เดี๋ยวมีไอ้บ้าบ้าบอๆมันขึ้นมาเปลี่ยน ทำพังเองอ่ะพูดง่ายๆนะครับ เมื่อรู้สึกตัวจึงรีบกลับมากำหนดอยู่ที่ปัจจุบันแล้วพยายามมีสติมากขึ้น เพื่อไม่ให้ไหลไปกับอารมณ์นั้นเอาดีขึ้นทักตัวเองได้นี่ดีขึ้นถือว่ายกระดับขึ้นมา ทำกรรมฐานสายสติคุณต้องทักตัวเองได้ เปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็ทักตัวเองได้ ไม่เบียดเบียนไม่ไม่ยากกฎไม่กี่ข้อเองครับ คำถามมีอยู่ว่าถ้าหนูกำหนดสติอยู่กับปัจจุบันได้มากเท่าไหร่ก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้ตัดภพตัดชาติลงเท่านั้นใช่ไหมคะ ถูกครึ่งเดียว แต่วิธีคิดคุณยังไม่ได้เปลี่ยน คุณทำทำเฉพาะตรงนี้แล้วคาดหวังว่ามันจะไปถึงนิพพาน ยังไม่ได้ครับคุณสมบัติมันยังไม่ครบ คุณสมบัติในที่นี้คือปัญญา นะครับ หลุดพ้นโดยปัญญานะครับไม่ใช่หลุดพ้นโดยฤทธิ์ นี่คือคุณสมบัติคุณต้องเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนอะไรอีกอีกเยอะจงให้เข้าคุณสมบัติให้เข้ากระแส อาตมาก็ยกมาแล้วสามข้อเนี่ยคุณเปลี่ยน คุณสมบัติอันนี้ให้ได้ให้เข้าอันนี้ให้ได้จากกายทิฏฐิ นะครับวิจิกิจฉาศีลปัญญาคุณท่องสามข้อนี้ให้ได้แล้วแล้วคุณก็ไปเรียนแบบอะไรอาตมาก็ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วง่ายๆพื้นฐานของเรา นะครับ ท่านี้ต่อต่ออันหนึ่งปัญจวัคคีย์พอไปแล้วทิ้งพระเจ้าพระเจ้าตรัสรู้เสร็จ ก็หมอจะโปรดใครในสุดก็เห็นปัญจวัคคีย์เนี่ยอยู่ใกล้ที่สุดรู้นิสัย ถ้ามันพลิกเปลี่ยนทัศนคติได้สำเร็จได้ ตอนแรกพระองค์จะไม่เทศแล้วนะครับ คนจะรู้เรื่องเราไหมเนี่ยฟังพูดฟังแล้วรู้เรื่องไหมเนี่ย ร้อนถึงพรหมต้องมาอาราธนา พรหมนี่ก็คือ กัลยาณมิตรสาชาติ ไม่ใช่สาชาติกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนกัน ร้อนแบบไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่เทศเนี่ย หมดโอกาสมันเสียโอกาส ก็เลยมาอาราธนาให้เทศเธอคนที่มี ดวงตาเห็นธรรมยังมีอยู่ก็เลยเปรียบบัวสี่เหล่า ดวงตาเห็นธรรมได้ทั้งสามเหล่า เหล่าเดียวที่ชาตินี้ยังไม่เห็นก็คืออยู่ในตม แต่ถ้าเผื่อเปลี่ยน เปลี่ยนวิธีคิดเวียนว่ายตายเกิดไปสักพักอาจจะเปลี่ยนวิธีคิด ขึ้นมาเป็นสามเหล่าก็ได้ สามเหล่านี่ก็คือ จะ มรรคผลนิพพานช้าเร็วนี่ก็แตกต่างกัน บัวที่พ้นน้ำแล้วก็เร็ว บัวที่ปิ่มน้ำก็ช้าหน่อย บัวที่ยังอยู่ในน้ำก็ช้าขึ้นมาอีก วันนี้เทศให้บัวเหล่าที่อยู่ในน้ำครับ วันนี้ให้โยมฟังอยู่ในน้ำพร้อมที่จะขึ้นไปปิ่มน้ำแล้วก็พ้นน้ำ แต่คุณต้องเข้ากระแสพระโสดาปัตติมรรค นะครับ ที่เทศอ้อมไปอ้อมมาเรื่อยๆมันต้อง เพราะคนทางบ้านเนี่ยเขาไม่เห็นกิริยาการเทศของอาตมา อาจจะเห็นภาพแต่บางทีก็ฟังแต่เสียงนะครับไปทำอย่างอื่น นะครับบางทีไม่เห็นกิริยาไม่ไม่ไม่เห็นการเน้นของอาตมาคำไหน นะครับ ดังนั้นฟังตรงนี้แล้ววันนี้ ฟังให้เข้าใจคุณจะได้เออทำไปแบบรักษาสุขภาพไปโดยไม่เบียดเบียนแล้วก็เปลี่ยนวิธีคิด นะครับ ทั้งโลกก็คือต้องรอด ต้องรอดโดยไม่เบียดเบียนทั้งตัวเองทั้งคนอื่น คุณจะได้ไม่ซึมเศร้า ซึมเศร้านี่น่ากลัวนะครับเพราะไม่ได้ดึง ไม่ได้ดึงปัญญาออกมาใช้ ย้ำคิดย้ำทำอยู่นั่น น่ากลัวนะครับเป็นโรคที่ทุกคนว่าเออมันมันไอ้นู่นไอ้นี่มัน มันจิตอยู่กับอารมณ์อะ จิตไม่ได้อยู่เหนืออารมณ์ ซึมเศร้า คุณเห็นเลยนะครับ ปัจจัยตัดภพตัดชาติตัดได้แน่ค่ะคุณมาถือศีลปฏิบัติธรรมมันก็ย่อไปเรื่อย นะครับแล้วก็พอเข้าใจมันก็ มันก็พัฒนามีการพัฒนาไปได้ แต่ถ้าเผื่อมันเต็มแล้วมันจะเป็นวิวัฒนาการ คือฟังธรรมปุ๊บ บรรลุเลยนี่เขาเรียกว่าวิวัฒนาการเนี่ย สูงกว่าวิวัฒนาการอีกครับ นี่คือกระบวนการนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆสำเร็จได้ด้วย ไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ไม่มีครับคุณต้องทำนะต้องลองทำทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์แล้วก็มีวิธีคิดที่ เป็นกุศลมากกว่าอกุศล นะครับ ขอบคุณพระคุณที่ท่าน